สวัสดีครับมาแกะกล่องแนะนำสินค้านะครับ เดี๋ยว มาดูว่าสินค้า ในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นที่รีดผมนะครับ Lesasha ประมาณนี้นะครับ ก็อุณหภูมิ160องศาถึง220องศานะครับ เดี๋ยวมาดูแกะดูข้างในกันนะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ LS 1640นะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งาน นะครับแล้วก็มีวิธีใช้นะครับ ก็ปลั๊กก็เป็นแบบกลมนะครับ หนาแล้วก็ถือว่า วัสดุดีนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในแกะพลาสติกออก แบบนี้นะครับ กดแล้วก็จะให้ความร้อนนะครับกดเข้าไปนะครับแล้ว กดปิดแบบนี้นะครับมันก็จะล็อกเวลาเดินทางนะครับ มันจะมีแสดงสถานะของอุณหภูมิ นะครับ160องศาถึง220องศาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกำลังวัตต์ของ ที่หนีบผมนะครับ ตัวนี้กินไฟอยู่ที่70ถึง110วัตต์นะครับ ก็ ใช้ได้ที่100ถึง240โวลต์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มาพร้อมกันนะครับ ตอนสั่งนะครับได้สั่งมา แบบเป็นแพ็คคู่นะครับ ก็เป็นไดร์เป่าผม รุ่นพกพานะครับรุ่นเล็ก ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็พกพาสะดวกนะครับ จะมีคู่มือมานะครับแล้วก็มีสายไฟยาวอยู่นะครับแล้วก็ปรับ แบบนี้นะครับ กดปุ่มมี ความเร็วพัดลมมี2ระดับนะครับมีเบอร์1แล้วก็เบอร์2ครับ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ Lesasha นะครับ เดี๋ยวมาดูกำลังวัตต์ที่ใช้งาน ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ220 โวลต์ถึง240 โวลต์ ผมมารีวิวสินค้า2ชิ้นนะครับซื้อพร้อมกันก็จะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับไม่แพงนะครับ สองชิ้นนี้สามารถสั่งซื้อใน Lazada ได้เลยนะครับ ผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้ดูนะครับ วิธีการใช้ก็ผมได้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ตัว ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอุณหภูมิที่ผมแจ้งไปนะครับ มันสามารถกดปุ่มเปิด มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ มีเสียงตี๊ดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 160 องศา นะครับ ก็วิธีใช้ก็กดปุ่มปกติ นะครับ ถ้าอยากเพิ่มองศานะครับ ก็กด ตอนนี้เป็น 180 องศา 200 องศา แล้วก็ 220 องศานะครับ ตามนี้นะครับ ลดลงมาได้ครับ กดปิดนะครับ ก็อันนี้ก็ล็อก กดเปิดครับ แล้วก็ เลือกอุณหภูมิได้ตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับ สายก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ